เคยไหม พออายุเข้าเลข4เลข5เราเริ่มรู้สึกเหมือนโลกมันค่อยๆเปลี่ยน แต่หัวใจเรากลับเงียบลง นิ่งขึ้น และจริงจังกับเรื่องความรักมากขึ้นกว่า เดิมแบบที่เราไม่เคยรู้ตัว หลายคนอาจเคยถามตัวเองว่า เรายังคู่ควรกับความรักดีๆอยู่ไหม ใจเรายังมีพลังพอจะเริ่มต้นใหม่ไหม และบางครั้ง เวลามองกระจก มองตัวเองเปลี่ยนแปลงไปตามวัย หัวใจก็แอบกลัวเบาๆว่า จะยังมีใครอยากจับมือเรา เดินไปด้วยกันไหม แต่สิ่งหนึ่งที่งานวิจัยของ Dr. John Gottman นักจิตวิทยาความสัมพันธ์ระดับโลก ยืนยันทุกรอบคือ ความรักวัย 40-60 ไม่ได้ลดลงเลย กลับลึกแน่นขึ้น มั่นคงขึ้น และจริงมากกว่ารักในช่วงอายุไหน คอของชีวิต วันนี้ ฉันอยากชวนคุณมาฟังแบบสบายใจ ฟังแบบเหมือนเรานั่งคุยกันในร้านกาแฟ ว่าทำไมความรักวัยนี้ ถึงมีความหมายมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย เพราะบางทีนะ ความรักวัยผู้ใหญ่ คือของขวัญที่เราไม่ทัน รู้ว่าตัวเองสมควรได้รับมาตลอด เหตุผลที่หนึ่ง เราเริ่มรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และไม่ต้องการอะไรแล้ว ตอนวัย 20-30 เราอาจยังค้นหาตัวเอง บางครั้งเรายอมเปลี่ยนตัวเอง เพราะอยากให้ใครสักคนรัก ยอมเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา แทนที่จะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา แต่พอถึงวัย 40-60 การรู้จักตัวเองกลายเป็นของขวัญล้ำค่า เรารู้เลยว่าอะไรทำให้เราสบายใจ อะไรทำให้เราเหนื่อย และใครที่ทำให้เรารู้สึกเป็นตัวเอง นี่คือเหตุผลที่ความรักวัยนี้ ลึกกว่า เพราะมันไม่ใช่ความรักที่ต้องแสดง ไม่ต้องประดิษฐ์ แต่เป็นความรักที่เกิดจากความจริงในตัวเรา และความจริง มีพลังยิ่งกว่าเสน่ห์แบบไหนในโลกนี้ เหตุผลที่สองเราคัดเลือกจากความสบายใจ ไม่ใช่ความตื่นเต้น ในวัยหนุ่มสาว เรามักมองหาความตื่นเต้น ความหวือหวา แต่หลังอายุ 40 เราเริ่มรู้ว่าเสถียรสำคัญกว่าหวือหวา ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่ทำให้เรารู้สึกสงบโดยไม่ต้องพยายาม ไม่ใช่คนที่หล่อหรือสวยที่สุด แต่คือคนที่เรานั่งข้างๆแล้วใจไม่วุ่นวาย ยุคโซเชียลปัจจุบัน ผู้คนอาจดูมีตัวเลือกมากขึ้น แต่ความจริงคือ สิ่งที่หายากที่สุดกลับเป็นความสบายใจ ยิ่งหายาก มันยิ่งล้ำค่า และความรักวัยนี้ เลือกจากจุดนี้จริงๆ เหตุผลที่ 3 เราเก่งขึ้นในการสื่อสารความรู้สึก วัยนี้ไม่ใช่การพูดเพื่อให้ชนะ แต่คือการพูดเพื่อให้เข้าใจ และหลายคนเรียนรู้จากประสบการณ์เจ็บบอกว่า ถ้าพูดผิดจังหวะ คนตรงหน้าอาจหายไปเลยก็ได้ งานวิจัยของ Gottman บอกว่า คู่รักที่อยู่ยาวที่สุด ไม่ใช่คู่ที่ไม่มีปัญหา แต่เป็นคู่ที่รู้วิธีพูดตอนมีปัญหา และวัย 40-60 คือวัยที่เราเริ่มฟังมากขึ้น เริ่มอ่อนโยนกับหัวใจของอีกฝ่าย รู้ว่าคำบางคำเจ็บแค่ไหน และรู้ด้วยว่า การขอโทษ ไม่ได้ทำให้คุณค่าลดลงเลย เหตุผลที่ 4 ความรักกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่ใช่สนามแข่งขัน ตอนวัย 20-30 เรามักโฟกัสว่าเขาจะรักเรายังไง จะพิสูจน์ยังไงว่าเราสำคัญ แต่หลังอายุ 40 เรารู้แล้วว่า การมีคนที่กลับบ้านมาด้วยแล้วใจนิ่งสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด เราต้องการคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ต้องเข้มแข็งคนเดียว ไม่ต้องสู้ลำพัง ไม่ต้องทำตัวให้เก่งตลอดเวลา รักวัยนี้ไม่ใช่รักแบบวิ่งไล่กัน แต่เป็นรักแบบเดินข้างกัน และยิ่งเรียบง่าย มันยิ่งลึก เหตุผลที่ 5 เราเห็นข้อเสียของกันและกัน และยังเลือกกันอยู่ ในวัยหนุ่มสาว เรามักตามหาคนที่ดีพร้อม แต่ในวัยผู้ใหญ่ เรารู้แล้วว่า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบจริงๆ บางคนมีแผลในใจ บางคนมีภาระ บางคนมีอดีต บางคนเคยผิดพลาดครั้งใหญ่ แต่ความรักวัยนี้ คือการมองเห็นทั้งหมดนั้น และยังยื่นมือให้กันอยู่ดี นี่แหละ ความรักที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่รักที่ไร้ข้อบกพร่อง แต่เป็นรักที่กอดทุกข้อบกพร่องของกันและกันได้ เหตุผลที่ 6 เราให้ค่าเวลาและพลังใจมากขึ้นกว่าที่เคย หลังอายุ 40 เราเริ่มรู้ว่า คนเราไม่สามารถเสียเวลาให้ใครผิดคนได้อีกแล้ว เวลาเป็นทรัพยากรที่แพงมากในชีวิตผู้ใหญ่ เพราะในวัยนี้ งานก็ต้องดูแล ครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบ ตัวเองก็ต้องดูแลเป็นพิเศษมากกว่าเดิม เราจึงเลือกจะอยู่กับคนที่ไม่ทำให้เราเหนื่อยเพิ่ม เลือกอยู่กับคนที่ทำให้วันธรรมดาธรรมดา กลายเป็นวันที่ใจเราเบาขึ้น ความรักที่ให้พลังสำคัญกว่าความรักที่ให้ความตื่นเต้น และวัยนี้แยกออกอย่างชัดเจนแล้ว เหตุผลที่ 7 เรารักด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ความเผลอใจ ตอนวัย 20-30 รักอาจเกิดเพราะใจเต้นแรง แต่ตอนวัย 40-60 รักเกิดจากการเลือก เลือกเพราะเห็นอนาคต เลือกเพราะอยากเดินไปด้วยกัน เลือกเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายคือคนที่เหมาะสมกับชีวิตจริง และนี่คือเสน่ห์ของความรักวัยผู้ใหญ่ รักที่ผ่านการลองผิดลองถูก และยังกล้ารักอีกครั้ง บทสรุปที่ลึกที่สุด ความรักในวัยผู้ใหญ่ เป็นรักที่เข้าใจหัวใจมนุษย์มากที่สุด มันไม่ใช่รักที่หวือหวาเหมือนหนุ่มสาว แต่เป็นรักที่ฟังกัน มองกัน และอยู่ข้างกันแบบเรียบง่าย ความรักหลังวัย 40-60 คือความรักที่พูดว่า ฉันเห็นเธออย่างที่เธอเป็นจริงๆนะ และฉันยังเลือกเธอ และนั่นคือเหตุผลที่มันลึกสุดหัวใจ ถ้าคุณกำลังถามตัวเองว่า ฉันยังมีหวังกับความรักไหม คำตอบคือ มีค่ะ และมากกว่าที่คุณคิดด้วย อาจไม่ใช่รักแบบหัวใจเต้นแรงเหมือนตอนเด็ก แต่เป็นรักที่ทำให้ใจสงบ และทำให้ชีวิตน่าอยู่ขึ้นอีกครั้ง บางที รักครั้งที่ดีที่สุดของชีวิต อาจกำลังขยับเข้ามาใกล้กว่าที่คิดก็ได้ ถ้าคุณอยากเล่าเรื่องราวความรักของตัวเอง หรือสิ่งที่หัวใจเรียนรู้ในวัยนี้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ฉันอ่านทุกข้อความเสมอค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นเหมือนที่พักใจใบเล็กๆ ให้คุณในวันนี้